วันนี้อัยการคดียาเสพติดนำตัวสวอุปกิตปาจาริยางกูลส่งฟ้องต่อศาลอาญาแล้วแจ้งข้อกล่าวหา หก ข้อกล่าวหาหนักนะฮะสมคบค้ายาเสพติดร่วมกันฟอกเงินเจ้าตัวยื่นหลักทรัพย์ สิบ ล้านขอประกันตัวออกมาสู้คดีเส้นทางคดีของสวรายนี้นั้นจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำลังตำรวจปปส.บุกเข้าค้นบ้านสวอุปกิตปาจารียางกูลในพื้นที่เขตดุสิตใจกลางเมืองกรุงเทพยึดรถหรูห้าคันปืนจำนวนหนึ่งนาฬิกาอีกหลายเรือนเอกสารหลายรายการรวมกับทรัพย์สินที่ยึดได้ก่อนหน้านี้มีที่ดินอีก ยี่สิบเก้า แปลงบัญชีธนาคาร ยี่สิบแปด บัญชีรวมอายัดทรัพย์สินของสวอุปกิตไปแล้วทั้งหมด สี่ร้อยเก้า ล้านบาทหลังถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาสมคบค้ายาเสพติด โดยขณะที่เข้าตรวจค้นสวอุปกิตอยู่ในบ้านด้วยให้ความร่วมมือในการตรวจสอบอย่างดี ปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องมาจากกลางเดือนกุมภาพันธ์ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สสรังสิมันต์โรมพรรคก้าวไกลเปิดข้อมูลแฉกลางที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในเวทีอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติกล่าวหาว่าสวทรงเอเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติเครือข่ายตุนมินลัดชาวเมียนมาซึ่งถูกตำรวจไทยจับกุมไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคนในเครือข่ายตุนมินลัดที่ถูกจับกุมมีลูกเขยของสวอุปกิตรวมอยู่ด้วยโดยตอนนี้คดีเครือข่ายพ่อค้ายาเสพติดชาวเมียนมาก็อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีในชั้นศาลเช่นกัน
ชายชาวเมียนมา ที่ถูกจับนั้น มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจมาอย่างยาวนานกับชายชาวไทยคนหนึ่ง ชื่อนายออ่าง เราอาจจะเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งครับ คือออ่างทรงเอ นายออ่างนะครับเป็นผู้ก่อตั้งและเคยเคยถือหุ้นนะครับในบริษัทอย่างอัลลัวกรุ๊ป และเคยร่วมทุนกับทุนมิลัดก่อตั้งเมียนมาอัลลัวเป็นสองบริษัทที่พัวพันกับคดีฟอกเงิน
ที่ผ่านมาสวอุปกิตก็พยายามต่อสู้คดีมาโดยตลอดแต่ที่ประชุมวุฒิสภาไม่อนุมัติการส่งตัวสวอุปกิตให้ตำรวจสอบสวนตามคำขอออกหมายเรียกต้องรอหมดสมัยประชุม จนเจ้าตัวต้องออกมาแถลงหลั่งน้ำตามั่นใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตัวเองตกเป็นเหยื่อทางการเมืองพร้อมสาบานไม่เคยเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
ผมขอสาบาน ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกว่าผมและครอบครัว ไม่เคยทำธุรกิจยาเสพติดอย่างที่โดนกล่าวหาไม่คิดจะทำและไม่มีวันทำ แต่หากใครใส่ร้ายและกล่าวหาผมและครอบครัว ผมขอให้ท่านเหล่านั้นและครอบครัวประสบความวิบัติ และมีอันเป็นไป
แต่ที่สุดแล้ววันนี้อัยการฝ่ายคดียาเสพติดก็สั่งฟ้องหกข้อหาหนักกับสวรายนี้ หนึ่ง สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด สอง ร่วมกันจำหน่ายโดยมีไว้ซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสองหรือเคตามีนโดยไม่ได้รับอนุญาต สาม สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปกระทำความผิดฐานฟอกเงิน สี่ ร่วมกันฟอกเงิน ห้า ร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรข้ามชาติโดยสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปกระทำความผิดร้ายแรง และ หก มีส่วนร่วมไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในกิจกรรมขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ แม้วันนี้ศาลจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวสวอุปกิตตีราคาประกัน สิบ ล้านบาทพร้อมสั่งห้ามออกนอกประเทศ แต่สังคมยังคงต้องจับตาคดีนี้ว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปของสวคนดังรายนี้จะจบลงอย่างไรโดยศาลนัดตรวจสอบพยานหลักฐานในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมปีหน้า ทีมข่าวเอาให้ชัดรายงาน